เดิมของเขาอะค่ะที่จะให้มีการเจรจาตัวต่อตัวแล้วก็ให้ถ่ายทอดสดอะค่ะในส่วนของรัฐบาลเนี่ยตรงนี้ท่าทีเป็นยังไงคะเขาหาว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจที่จะคุยเรื่องนี้อะค่ะ
จริงๆดิฉันพูดคำนี้ในเรื่องของการเปิดเวทีตลอดเวลานะคะจริงต้องบอกว่า เราอย่าตั้งเงื่อนไขกันเลยจริงแล้วในส่วนของกติกาต่างๆนั้นเราก็รู้ว่าในเรื่องของการชุมนุมนั้นเราไม่อยากให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะเราก็อยากเรียนว่าจริงแล้วสิ่งที่ดิฉันคงต้องถามกลับไปนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าถ้าเราได้มีการพูดคุยกันโดยในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นผู้ที่รักษากติกาก็ต้องคุยกันในกรอบของกติกากรอบของกฎหมายกรอบของรัฐธรรมนูญถ้าคุณสุเทพเห็นด้วยกับกรอบนี้มันก็จะมีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าบอกว่าไม่เห็นด้วยกับกรอบนี้แล้วจะให้มีการเลือกตั้งหรือไม่ให้รักษากติกาใดๆเลยแล้วเราจะคุยกันได้อย่างไรจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องไม่ก็ต้องหาผู้ที่มาแก้มาร่วมกันคิดร่วมกันแก้ว่าจะทำอย่างไรนะคะก็อย่างที่เรียนว่าถ้าต่างคนต่างตั้งเงื่อนไขก็จะไปทุกอย่างก็จะเดินได้ยากค่ะนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันฉันเองก็ต้องเรียนว่าที่จำเป็นต้องพูดคำนี้ในการรักษากติกานะคะทำไมถามว่าพูดคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเราเป็นผู้ที่รักษากติการักษาประชาธิปไตย ถ้าอย่างในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมหรือในลักษณะของทหารเขาก็บอกว่าทหารก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองจนสุดท้ายจนนาทีสุดท้ายทหารต้องตายในพื้นที่ตายในสนามรบ วันนี้ดิฉันก็ต้องตายในสนามของประชาธิปไตยค่ะ
ท่านนายกค่ะวันนี้เราจำเป็นต้องมีคนกลางในการเข้ามาแก้ปัญหาไหมคะเข้ามาในการช่วยประสานในการแก้ปัญหานี้ค่ะ
ท่านนายกคะก่อน
ก็ดิฉันหวังว่าถ้า คุณสุเทพเองนะคะเรามาหาวิธีการคุยกัน เราก็ น่าจะมีโอกาส ได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการดีเบตออกมาแล้วก็เป็นการตั้งเงื่อนไขท้าทายกันมันก็ไม่จบนะคะถ้าไม่จบเราก็มีคนกลางที่เข้ามาช่วยก็อาจจะเป็นโอกาสได้ดีในการที่จะเชื่อมโยง สิ่งต่างๆเข้าด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามฉันเองก็คงไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นผู้รักษากติการักษาประชาธิปไตยแล้วบอกว่าเราจะเจรจาบนเงื่อนไขที่ไม่เป็นประชาธิปไตยค่ะ
อย่างความเห็นที่จะให้เลขา UN มาเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาค่ะท่านนายก
มองเจตนาของคุณสุเทพยังไง
อะไรนะคะ
ให้เลขา UN เข้ามาเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาค่ะ
เป็นอยู่ 3 วัน ก็อย่างที่เรียนว่าการรับ ความคิดดีๆความคิดต่างๆก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วสหประชาชาติก็เคยในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกว่าทุกอย่างนะคะเราก็ต้องหันมาพูดคุยกันอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหลักมากกว่าค่ะ
จะเจรจานี่ได้คุยกับสรสหรือยังคะเพราะว่าคุณเฉลิมบอกว่าคุณสุเทพมีสถานะที่ถูกข้อกล่าวหากบฏอยู่นะคะ
มองเจตนามอง
ในฐานะที่เป็นรัฐบาลจะไปเจรจานะ
ค่ะ ค่ะดิฉันคงอย่างที่เรียนนะคะที่บอกว่า ต้องมีหลาย ๆ ฝ่ายเข้าด้วยกัน แล้วก็ต้องคุยกันว่าทุกอย่างในกติกาเราจะไปยังไง จึงไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างไม่ได้คุยกรอบโครงเลย แล้วมาเจอกันคงเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าต้องเริ่มที่จะมีผู้คนในการที่จะพูดคุยกันว่า วิธีการในการเข้าหากันจะมาอย่างไร ถ้าเรามีความจริงใจต่อกัน เราไม่จำเป็นหรอกค่ะที่จะต้องท้าทายกันตามหน้าสื่อแบบนี้ค่ะ
มองเจตนาของคุณสุเทพยังไงคะกับการที่ว่าต้องการจะดีเบตกับนายกสองคนในขณะที่ก่อนหน้านี้พูด
ใจของนายกอยากจะเสนอแนวทาง
ค่ะ
มาตลอดว่านายกไม่มีอำนาจการตัดสินใจเอง
ดิฉันเองก็ไม่ใช่นักโต้วาที ดิฉันไม่มีความชำนาญในการที่จะมาโต้ดีเบตกับคุณสุเทพหรอกค่ะ แต่ดิฉันมีความจริงใจที่อยากจะให้ประเทศเดินหน้าได้ เราหันมาหาวิธีการในการหาทางแก้กันดีกว่า วันนี้เราต่างคนต่างเจ็บปวด ประเทศเจ็บปวด ผู้ชุมนุมก็เจ็บปวด เราก็ไม่อยากเห็นความรุนแรงต่างๆ เราขอร้องเถอะค่ะ แล้วก็ดิฉันเองก็เชื่อว่าที่คุณสุเทพบอกว่าดิฉันตัดสินใจไม่ได้ เพราะเป็นการตัดสินใจของประชาชนทั้งประเทศ ไม่ใช่ตัดสินใจในฐานะของยิ่งลักษณ์คนเดียวค่ะ
อะไรที่ทำให้ท่านนายกพูดว่ายอมตายคาสนามประชาธิปไตยเมื่อกี้นี้
ก็คือประชาธิปไตยไงคะ นี่คือหน้าที่ แล้วการที่ประเทศจะทำให้เราได้รับความมั่นใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นจากนานาประเทศ ก็คือการที่เราเดินตามกรอบของระบอบประชาธิปไตย แต่ดิฉันในฐานะที่ เป็นผู้นำรัฐบาล เราก็ไม่สามารถที่จะบอกประเทศอื่นว่าดิฉันจะไม่รักษาประชาธิปไตย ดิฉันจะให้คนอื่นมาฉีกรัฐธรรมนูญได้ เป็นใครที่อยู่ในหน้าที่ที่ปฏิบัติก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองในหน้าที่ ทหารก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองในสนามรบจนนาทีสุดท้ายเหมือนกันค่ะ